สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ งวดที่แล้วไม่ได้แบ่งปัน ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ด้วยเนาะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนี้แอดไม่ได้ลงนานมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าตัวเด่นของแอดตัวเด่นวิ่งรูดมีตัวไหนกันบ้างนะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะ เป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะคะ พี่ๆจ๋าเป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะ แอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะ ในกลุ่มของเราจะมีหลากหลายแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นแนวทางเลขธูปนะคะ มีแนวทางเป็นแนวทางของแอดคนเดียวทั้งหมดเลยนะ ไม่มีเจ้าอื่นนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ มาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่น อันนี้นะ แอดไลน์มาแล้วก็แจ้งแอดด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดมีเด่น 6 นะคะ เด่น 0 แล้วก็ 8 เนาะสำหรับตัวเด่นสุดวิ่งรูด แอดเน้นไปที่ 6 นะ ถ้าไม่ชอบ 6 ก็ 3 ตัวนี้สลับกันแล้วกัน หรือใครจะจับวินในเนี้ยนะ608 นี่ จับวินก็ได้นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ใน 6 60 65 นะคะ 02 08 นะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับ 8 นะคะ 82 86 นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ แนวทางให้เป็นเพียงแนวทางนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะ แอดไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะสำหรับ 6 เนาะ 6 แอดเน้นไปที่ 60 นะคะ 08 แล้วก็ 86 นะคะ ใครไม่ชอบ 86 ก็กลับหัวเป็น 89 แล้วกันนะคะ แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะ พี่ๆก็คัดกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ส่วนตัวเด่นที่แอดให้ไปเนี่ย อย่าลืมเบิ้ลด้วยนะ อย่าลืมเบิ้ลด้วยนะ ถ้าใครสำหรับสายเบิ้ลเนาะ 66 00 นะคะ แล้วก็ 88สำหรับสายเบิ้ลนะคะ สามารถตามได้เลยใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ